เพจหมอลำสตอรี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศิลปินที่อายุน้อยประสบความสำเร็จสูงสุดและมีผลงานร่วมร้อยกว่าล้านวิวไม่ธรรมดา อาจารย์ประจักษ์ชัยกลืนทั้งเลือดกลืนทั้งน้ำตากลางรายการมาเบิ่งกันพี่น้อง
โอ้ยมันต้องมันต้องคุกเข่าเลยเหรอ
คือ อาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบเด็กอะแล้วอาจารย์ต้องลงมาเคลียร์ลงมาแบบหนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้คอยแบบผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะหนูหนูรู้ว่าอาจารย์แบบเป็นยังไงอะค่ะแล้วแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ
ครับ
เป็นแบบนี้ค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือกลืนกลืนทั้งเลือดและก็กลืนทั้งน้ำตา อาจจะเป็นน้ำตาของลูกผู้ชายที่ผมเข้มแข็งตลอดนะมันเป็นทั้งชีวิตที่ผมสร้างมา ลำไยมันก็พลาด
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะฮะกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมื้อนี้ก็สิเอาข่าวอีหลาน้อยเนี่ยนะฮะทางเพจหมอลำสตอรี่เนาะเพิ่นได้ขึ้นอีหลาน้อยไว้จังสี่พี่น้องน้องหญิงเพชรบ้านแพงนี่ขึ้นแท่นศิลปินอายุหน่อยที่ประสบความสำเร็จสูงสุดว่าซั่นเพิ่นว่าร่วมผลงานสร้างชื่อเสียงนะฮะร้อยกว่าล้านวิวพี่น้องบ่ธรรมดาแล้วอีหลาน้อยนี่เรียกได้ว่าหากพูดถึงชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คงไม่มีใครไม่รู้ว่าสั่นเพิ่นว่านะศิลปินที่เรียกได้ว่าทำเอาสาวน้อยดังขึ้นมาเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องนี่แหละเขาว่าดังแค่ชั่วข้ามคืนออดิชั่นปั๊บดังปุ๊บไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับในตลอดเวลาสองปีนะฮะกอบโกยรายได้กว่าเจ็ดหลักพี่น้องบ่ธรรมดานะยังบ่พอเท่านั้นพี่น้องพรีเซนเตอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะเข้ามาโอ้ยเป็นว่าเล่นได้พี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มีผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะฮะของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องก็หลายๆผลงานเนาะพี่น้องอย่างเช่นหอบฝันมาหลังฮ้านจึงเสกสามสิบสี่ล้านวิวเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ยี่สิบเอ็ดล้านวิวพุ่นเด้พี่น้องเลือกเขาซะอ้ายสิบหกล้านวิวน้ำตาอีหลาน้อยห้าล้านหกแสนวิวจังซี่เออจบแบบบ่เท่เก้าล้านหนึ่งแสนวิวยืนหนึ่งมันเขายืนเมาแม่น้องจังซี่ก็โอ้ห้าล้านเจ็ดแสนวิวพี่น้องกอดเขาอุ่นบ่เนาะ cover ของพี่สุสายใยนั่นสามล้านกว่าวิวพุ่นพี่น้องผู้บ่าวคนแรกสองล้านสามแสนวิวสาวซ้ำน้อยค่อยฮักเก้าล้านสี่แสนวิวก็สิพอสิบล้านแล้วพี่น้องดันเห็นพอสิบล้านซะเด้อนี่นะฮะสุดยอดนะฮะสำหรับอีหลาน้อยนี่รวมๆแล้วก็ร้อยล้านกว่าวิวพี่น้องภายในสองปีเนาะก็ถือว่าเป็นศิลปินอายุยังหน่อยสร้างชื่อเสียงให้วงการหมอลำวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้องเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาผ่านมาก็สิเห็นแล้วความมหัศจรรย์ของอีหลามีหยังแน่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นอีหลาได้พรมาจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคิดไปคิดมาก็ได้เห็นบ่แม่น้อยเราได้สร้างบ้านถือเลขถือหวยถือเบอร์ก็ย้อนไปขอพรจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานตอนนั้นเนาะแล้วก็ขอพรให้อีหลาน้อยได้มาอยู่วงหมอลำใหญ่ๆใส่สุดงามๆเหลื่อมๆมาซั่นแม่น้อยว่านี่ล่ะ ก็ได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องดังปังเท่าซุมื้อนี้ที่ลืมบ่ได้เลยก็คือพ่อโจนะครับผู้เพิ่นให้โอกาสพาเฮ็ดพาสร้างพาทำเนาะปูทางส่งเสริมดันทุกวิถีทางนะสำหรับพ่อโจนี่บ่ธรรมดานะนี่ล่ะผู้สร้างโดยแท้จริงพ่อลูกคู่บุญพี่น้องเอ้ยต่อมานี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่องราวสองสามมื้อมานี่โอ้ดุเดือดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อนี้โอกาสดีอาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับให้โอกาสยกโทษให้ให้อภัยสำหรับน้องโมนะครับแฟนของบอสนั่นล่ะแดนเซอร์นั่นล่ะพี่น้องที่มีปัญหามีเรื่องมีราวกันอยู่เนาะสิพาพี่น้องมาฟังบางช่วงบางตอนของอาจารย์ประจักษ์ชัยเล่าก็จนว่ากั้นน้ำตาบ่อยู่พี่น้องเล่าว่ากลืนน้ำตาเจ้าของกลืนเลือดตัวเองว่าซั่นแล้วว่ากลางรายการโหนกระแสนะฮะของพี่หนุ่มกรรชัยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบางช่วงบางตอนงานนี้บอกได้เลยว่าหาโอกาสแบบนี้บ่ได้อีกแล้วเรายกโทษให้เราให้อภัยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างจบด้วยดีพี่น้องมื้อนี้เอาบทสรุปมาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับสิเป็นจังไดเชิญครับ
โอ้ยมันต้องมันต้องคุกเข่าเลยเหรอ
คือ อาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบเด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมา เคลียร์ลงมา แบบหนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะหนูหนูรู้ว่าอาจารย์แบบ
ครับ
เป็นยังไงอะค่ะแล้วแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบนี้ค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ กลืนกลืนทั้งเลือดและก็กลืนทั้งน้ำตาเพื่อมันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบงแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อวานนี้ผมยัง ยังดุดันอยู่ยัง พี่หนุ่มบอกว่าในรอบแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่านี่เมื่อ เมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง แต่แน่แต่แหนกันอีกไม่ต้อง ไม่ต้องเหน็บแนมกันไม่ต้องอ่าเอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะเกิดประโยชน์อยู่แล้วอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ
ดูแลตัวเอง ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ กูทำมาต้องสองสามวันเหนื่อยแทบตายไม่หลับไม่ได้นอนจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับพี่
ก็คงจบแบบแมนๆนี่แหละพี่เพราะว่า
อืม
ไปสืบสาวเราเรื่องไปจากนี้ก็คงจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับผมมันเจ็บจน มันเจ็บจนจุกอ่ะผมขอโทษ
ครับ
อาจจะเป็นน้ำตาของลูกผู้ชายที่ผมเข้มแข็งตลอดนะ
อืม
ผมไม่จำเป็นต้องเสียน้ำตาก็ได้แต่ มันเป็นทั้งชีวิตที่ผมสร้างมา ลำไยมันก็พลาด นะก็ผ่านไป หลังจากนี้ก็ทำงานนะครับก็ไม่มีอะไร ก็น้องก็จะได้ตั้งใจทำงาน ผมยอมคืนเลือดเอง ทั้งลำไยทั้งไหทองคำก็ต้องเดินต่อไป ผมยอมเจ็บยอมเสียน้ำตาออกรายการนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องผมเป็นอัศวินด้วยผมเป็นนักรบด้วยนักรบต้องมีบาดแผล แต่ว่า มันมีภาพเนี่ย ฝังอยู่ใน YouTube ตลอดชีวิต มันก็เจ็บปวดก็ให้มันผ่านไปนะก็เข้าใจขอบคุณพี่หนุ่มที่ทำให้มันลงเอยดีๆหลายๆอย่าง
ไม่เป็นไร ไม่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 เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นั่นแหละครับทุกฝ่ายเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็จบลงด้วยดีมื้อนี้นะครับน้องโม่นั่นก็ได้มอบพวงมาลัยกราบขอขมาในห้างประจักษ์ชัยเพิ่นนะครับเคลียร์ใจกันทั้งน้ำตาพี่น้องดีแล้วเราบ่ทันได้ฟ้องนะครับยี่สิบล้านร้อยล้านที่เราลงไว้พี่น้องก็สิเห็นเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาพี่น้องก็สิรู้จักอยู่นะครับนี่ล่ะมื้อนี้ก็เป็นสรุปได้ว่าต่างคนต่างไปทำมาหากินเรื่องคลิปเรื่องหยังมันได้ล่องลอยไปแล้วเราเสียใจหลายเพราะว่าเราสร้างน้องลำไยมากับค่ายเพลงของเราไหทองคำมานี่ก็ทั้งชีวิตของเราเลยแล้วว่าเสียให้มันมาพังมาจบจังซี่เราก็บ่ยอมนะฮะเราจังไดก็ขอร้องต่างคนต่างทำมาหากินไปทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบแต่เพียงมื้อนี้นะครับมันอาจจะเป็นเวรกรรมหรือกรรมเก่าก็ได้เนาะพี่น้องแนวมื้อนี้ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นอาชีพของน้องลำไยนะครับ ในการเต้นกินลำกินนี่แหละครับคนกลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือได้ว่ามอมเมาแล้วนั่นก็ยังพออนุโลมได้เนาะพี่น้องแต่หากเรานึกถึงงานของน้องนี่พี่น้องเดือนหนึ่งน้องรับงานนี่ห่วยว่ามันหกสิบวันพุ่นละพี่น้องห้าสิบแปดงานจังสิแม่นบ่มื้อละสองงานสามงานก็มีมันบ่ธรรมดาพี่น้องมองได้เลยว่าแทบจะทำตลาดค่านิยมให้ทุกคนนุ่งสั้นห่มสั้นเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ลำไยเราออกไปทางนั้นเนาะการเด้งการเด้าจังซี่อือตรงนี้ตั้งหากพี่น้องที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดองค์ประกอบสู่ในการรับวิบากกรรมคิดไปจังหนึ่งปุ้ยก็เป็นคนเย็นชาเนาะพี่น้องโม่บอดที่ต้องการเงินแบบทางลัดจักหน่อยว่าเอาไปเป็นองค์ประกอบที่ให้ลำไยได้เสวยกรรมที่ลงโตเส้นทางของลำไยบ่ได้ส่งเสริมกรรมดีปานใดเด้พี่น้องเนาะแต่กลับส่งเสริมแรงปรารถนาของกามเนาะหรืออกุศลกรรมนะฮะอันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องเวรกรรมมีจริงนะครับเพราะว่าลำไยเล่ากะอยู่ในเส้นทางแนวนี้เนาะเอ้าเบิดเว้นเบิดกรรมต่อกันพี่น้องขอให้ต่างคนต่างไปต่างทำมาหากินให้ทองคำก็เดินหน้าต่อน้องลำไยก็เดินหน้าต่อคือเก่าแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ก็ให้กำลังอกกำลังใจคือเก่าครับเห็นบ่มางานกระชาติกสินว่างั้นคนอายะ <laughs> เต็มห้องแซวซะอยู่น้องลำไยเราก็บ่ได้โศกเศร้าเด้พี่น้องเราก็หัวแหนแหนเด้งเด้าสไตล์ของเราคือเก่าละเนาะเอ้าสู้ไปพี่น้องต่างคนต่างลีลาต่างคนต่างทำมาหากินกันไปนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าจังพอกันไหมอยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สู่คนเดินทางไปไสก็ปลอดภัยทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยม เจ โอ วัน ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ